คือเรื่องของคุณนาคานามิอะค่ะ ที่มันยังคาใจอยู่เนี่ย มันไม่ใช่ภาพคนกระโดดตึกแบบที่เราคิดกันเลยนะ
มันดูไม่ปกติแล้วครับ
ไม่เลยค่ะ คือมีคนเห็นว่าเขาไม่ได้แบบปีนข้ามหน้าต่างออกไป แต่เขาวิ่ง วิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลย พุ่งทะลุกระจกหน้าต่างออกไปเลยอะค่ะ
โห
เหมือนกำลังหนีอะไรบางอย่างที่มันน่ากลัวมากๆอยู่ในห้องนั้นกับเขา
ทั้งๆที่ในห้องไม่มีใครอยู่เลยเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ไม่มีใครอื่นเลย มันเป็นภาพที่หลอนมากเลยนะ
ฟังแล้วขนลุกเลยครับ มันเหมือนฉากในหนังสยองขวัญเลยนะที่แบบ มีภัยที่มองไม่เห็นอยู่ใกล้ๆ แต่ที่มันน่ากลัวกว่าคือ เรื่องนี้มันเกิดกับคนจริง ๆ ที่ถูกบีบทางใจจนสมองสั่งให้ทำลายตัวเองเพื่อหนีจากความกลัวที่จับต้องไม่ได้
ใช่ค่ะ มันน่าเศร้ามาก แล้วทางตำรวจล่ะคะ สารวัตรคุซานางิที่ทำคดีนี้ ดูเหมือนเขาจะไม่เชื่อเรื่องฆ่าตัวตายง่ายๆ ใช่ไหมคะ
ไม่เลยครับ ไม่แม้แต่นิดเดียว คุซานางิเขาเก๋าเกมพอตัวนะ เขาดูออกว่ามันมีอะไรแปลกๆ และเขาก็พุ่งเป้าไปที่จุดเดียวกับที่เรากำลังสงสัยกันนี่แหละ สมาคมกูไอ
อ๋อ
เพราะมันมีข้อมูลหลุดมาว่าก่อนที่นากางามิจะตายไม่กี่วัน เขากำลังจะขอลาออกจากสมาคมพอดี
โห ประจวบเหมาะเกินไปแล้ว
ใช่ครับ เรื่องมันเลยดูมีเงื่อนงำขึ้นมาทันที
สมาคมกูไอ ชื่อนี้ได้ยินบ่อยขึ้นเรื่อยๆนะคะ คือภาพข้างนอกเนี่ย ดูเหมือนเป็นองค์กรสอนพัฒนาตัวเอง พัฒนาพลังจิตอะไรแบบนี้ แต่เบื้องหลังจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ ใครคุมอำนาจอยู่ข้างในคะ
ถูกต้องเลยครับ ภาพข้างหน้าเนี่ยดูดีมาก มีคนที่เรียกตัวเองว่าอาจารย์เรนซากิ เป็นเหมือนศาสดา คอยพูดเรื่องการปลดปล่อยพลังจักรวาลในตัว บอกว่าถ้าพลังจิตเราแกร่งพอจะบันดาลได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเงินทอง ความรัก ความสำเร็จ
อืม
พูดง่ายๆคือ ขายฝันให้คนชั้นกลางที่รู้สึกว่าชีวิตตัวเองมันไปต่อไม่ได้แล้ว
เป็นโมเดลที่คลาสสิกมากเลยนะ คือเจาะกลุ่มคนที่มีความหวัง แต่ว่าขาดหนทาง พวกเขาไม่ได้ขายศาสนา แต่ขายทางลัดสู่ความสำเร็จ ผ่านพลังที่จับต้องไม่ได้ แล้วตัวอาจารย์เรนซากิคนนี้ล่ะคะ เขามีส่วนกับเรื่องนี้มากแค่ไหน
นี่แหละครับ คือจุดที่มันซับซ้อน อาจารย์เรนซากิเนี่ยเป็นแค่ฉากหน้า
ฉากหน้าเหรอคะ
ครับ เป็นแค่หุ่นเชิดที่ถูกสร้างภาพให้ดูน่าเลื่อมใส แต่จริง ๆ แล้วไม่มีอำนาจตัดสินใจอะไรเลย คนที่ชักใยอยู่เบื้องหลังจริง ๆ น่ะ มีสองคน ชื่อมัจิมะ กับโมริยะ
มาจิมะกับโมริยะ
ใช่ครับ สองคนนี้คือผู้บงการตัวจริง เป็นคนวางแผนธุรกิจ คุมเงิน คุมทุกอย่างในสมาคม เรนซากิมีหน้าที่แค่พูดตามบทที่สองคนนี้เขียนให้เท่านั้น
แปลว่าคนที่ดูศักดิ์สิทธิ์ที่สุดกลับเป็นคนที่ไม่มีอำนาจอะไรเลย แล้วพอเกิดเรื่องน่ากลัวขนาดนี้กับสมาชิกคนหนึ่ง คนที่คุมเกมอย่างมาจิมะกับโมริยะเขามีปฏิกิริยาอย่างไรบ้างคะ คงต้องวุ่นวายกันน่าดู
ถ้าคิดแบบนั้นคือผิดถนัดเลยครับ
อ้าว
เพราะในขณะที่ตำรวจกำลังชันสูตรศพนาคากามิอยู่ สองคนนั้นกำลังนั่งจิบเหล้าฉลองกันอยู่ในออฟฟิศอย่างสบายใจ
เดี๋ยวนะคะ ฉลองเหรอคะ ฉลองอะไรกัน
ฉลองที่เพิ่งปิดยอดได้สมาชิกใหม่เพิ่มมาอีก 50 คน พร้อมกับเงินบริจาคก้อนใหม่อีก 50 ล้านเยน
พระเจ้า
ผู้เขามองว่าการตายของนากากามิเป็นแค่ เรื่องน่ารำคาญเล็กๆ น้อยๆ เท่านั้นเอง
นี่มันเกินคำว่าเลือดเย็นไปแล้วนะ นี่มันเหมือนพวกไซโคพาธเลย คือขาดความเห็นอกเห็นใจคนอื่นโดยสิ้นเชิง มองคนอื่นเป็นแค่ตัวเลขในบัญชี พอมีคนตายก็ไม่รู้สึกอะไรเลยนอกจากมองว่าเป็นแค่ปัญหาที่ต้องจัดการ
ใช่เลยครับ แถมวิธีจัดการของผู้เขาก็เลวร้ายมาก คือวางแผนกันว่าจะไปปั่นข่าวในหมู่สมาชิก ว่าสาเหตุที่นาคางามีต้องตายแบบนี้ เป็นเพราะพลังจิตไม่แข็งแกร่งพอ ไม่สามารถต้านทานพลังงานลบได้เอง
โอ้โห
คือโยนความผิดทั้งหมดไปให้คนตาย เพื่อที่ตัวเองจะได้ลอยตัวต่อไป
นี่มันคือการล้างสมองขั้นสุดยอดเลยนะ ไม่ใช่แค่ควบคุมตอนมีชีวิต แต่ยังควบคุมเรื่องเล่าหลังความตายได้อีก เปลี่ยนเหยื่อให้กลายเป็นผู้ผิดพลาดในเส้นทางจิตวิญญาณซะเอง เป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูที่แยบยลมาก แต่ขอถามนิดนึงค่ะ คือแค่ไม่พอใจที่สมาชิกจะลาออกเนี่ยนะ ถึงกับต้องบีบกันจนตายเลยเหรอคะ มันต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่ๆ
มีสิครับ นี่คือสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้มาจิมะกับมุริยะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลย นาคางามิไม่ได้แค่จะลาออกเฉยๆ แต่เขากำลังจะย้ายค่าย
ย้ายค่าย
ครับ ไปอยู่กับลัทธิคู่แข่งตัวฉกาจที่ชื่อว่าแสงพิทักษ์ ซึ่งสำหรับสองคนนั้นนี่คือการทรยศที่ให้อภัยได้เด็ดขาด
อ๋อ เข้าใจแล้ว มันไม่ใช่เรื่องความศรัทธาเลย แต่เป็นเรื่องธุรกิจล้วนๆ การเสียสมาชิกหนึ่งคนก็เหมือนเสียลูกค้า แต่การที่ลูกค้าหนีไปหาคู่แข่ง นี่มันคือการประกาศสงครามกันชัด
ถูกต้องครับ ในมุมของมาจิมะกับโมริยะ การที่นาคางามิย้ายไป ก็เท่ากับยอมรับว่าสินค้าของสมาคมคูไอสู้ของคู่แข่งไม่ได้ ซึ่งมันเสียหน้าแล้วก็เสียผลประโยชน์อย่างรุนแรง
ๆ แล้วการตายของเขาก็เลยกลายเป็นการส่งสารเตือนไปถึงสมาชิกคนอื่นๆว่า ห้ามทรยศ ไม่อย่างนั้นจุดจบก็จะเป็นแบบนี้
อือหือ มันคือการสร้างวัฒนธรรมแห่งความกลัวที่สมบูรณ์แบบเลยนะ ทำให้คนรู้สึกว่าการเดินออกไปจากลัทธิมันน่ากลัวกว่าการทนอยู่ข้างในซะอีก
แล้วอำนาจควบคุมของพวกเขามันไปถึงขั้นไหนกันคะ มันทำงานยังไงถึงทำให้คนกลัวจนยอมทำลายชีวิตตัวเองได้
ของสมาชิกอีกคนหนึ่งที่กำลังมีปัญหาหนี้สินอย่างหนักจนครอบครัวจะล้มละลายอยู่แล้ว
ค่ะ
แทนที่สมาคมจะช่วยปลอบใจ มาจิมะกลับเรียกเขาเข้าไปคุยส่วนตัวแล้วบอกว่า ที่เป็นแบบนี้เพราะมีวิญญาณร้ายตามรังควานอยู่ ต้องทำพิธีใหญ่เพื่อขับไล่
มามุกนี้จนได้ แล้วยังไงต่อคะ
มาจิมะบอกว่าพิธีนี้ต้องใช้ของศักดิ์สิทธิ์หายาก ต้องใช้เงินถึง 2.2 ล้านเยน
2.2 ล้าน
ครับ สมาชิกคนนั้นก็อึ้งไปเลย เพราะตัวเองไม่มีเงินแล้ว แต่มาจิมะก็หว่านล้อมว่าถ้าไม่ทำต่อนนี้จะยิ่งแย่ลงนะ ครอบครัวจะพังพินาศหมด สุดท้ายสมาชิกคนนั้นก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาจ่ายให้จนได้
นี่มันคือสูตรสำเร็จของพวกต้มตุ๋นเลยนะ คือสร้างปัญหาที่มองไม่เห็น อย่างวิญญาณร้าย เคราะห์กรรม แล้วก็ขายวิธีแก้ปัญหาที่จับต้องไม่ได้ อย่างพิธีกรรม ในราคาที่แพงลิบหลิ่ว มันเล่นกับความกลัวและความหวังของคนได้ผลเสมอ
โดยเฉพาะกับคนที่ไม่เหลือทางเลือกอื่นแล้วในชีวิต
แต่แบบนี้ตำรวจจะทำอะไรได้ล่ะคะ ในเมื่อหลักฐานมันชี้ไปที่การฆ่าตัวตาย ส่วนการบริจาคเงินในทางกฎหมายมันก็คือการให้โดยเสน่หา จะไปพิสูจน์ว่าใครสักคนถูกบีบทางใจจนต้องกระโดดตึก หรือถูกหลอกให้บริจาคนี่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะ
ถูกต้องครับ นั่นคือเกราะป้องกันชั้นดีของพวกเขาเลย ทุกอย่างทำในนามของความเชื่อและความสมัครใจ แต่สารวัตรคุสนากิจเขาไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะ ตอนนี้เขากำลังสืบสวนแบบเงียบๆเพื่อหาช่องโหว่อยู่
อืม
และเรื่องที่น่าตื่นเต้นที่สุดก็คือ ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา เขาได้รับโทรศัพท์ปริศนาจากสายข่าววงใน
จริงเหรอคะ
ครับ เป็นคนของสมาคมกูไอเองที่ทนไม่ไหวแล้วแอบโทรมาให้ข้อมูล
โห มีคนในกล้าพอที่จะแฉเองเลยเหรอเนี่ย เขาต้องเสี่ยงชีวิตมากแน่ๆ แล้วเขาให้ข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์บ้างคะ
เป็นข้อมูลที่เปลี่ยนเกมได้เลย อย่างแรกคือยืนยันว่ามาจิมะกับโมริยะกำลังยักยอกเงินบริจาคของสมาคมไปใช้ส่วนตัวอย่างมหาศาลจริง ๆ มีการทำบัญชีปลอมขึ้นมาชุดหนึ่งเพื่อตบตาสมาชิกแล้วก็สรรพากร
อือหือ
และอย่างที่สอง อันนี้สำคัญที่สุด คือสายข่าวยืนยันว่า การตายของนาคางามิมีเงื่อนงำและเกี่ยวข้องโดยตรง กับการที่เขากำลังจะย้ายไปอยู่กับลัทธิแสงพิทักษ์
ข้อมูลเรื่องยักยอกเงินนี้แหละค่ะ คือหมัดเด็ดเลย เพราะมันเปลี่ยนคดีจากเรื่องของความเชื่อที่พิสูจน์ยาก ให้กลายเป็นคดีฉ้อโกงที่มีหลักฐานเป็นตัวเลขชัดเจนได้ แต่คนที่โทรมาให้ข้อมูลนี่ก็น่าเป็นห่วงมากเลยนะคะ ถ้ามาจิมะกับโมริยะรู้ตัวขึ้นมาว่ามีหนอนบ่อนไส้ ไม่อยากจะคิดเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เสี่ยงสุดๆ ครับ แต่บางทีมันอาจจะเป็นหนทางเดียวที่จะหยุดคนพวกนี้ได้ เพราะคนอย่างมาจิมะกับโมริยะ ไม่เคยมีความผูกพันหรือเชื่อในสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเลยนะ มีคนเคยได้ยินพวกเขาคุยกันเองด้วยซ้ำว่า สมาคมกูไอก็เหมือนเรือลำเล็กๆ ที่เช่ามาทำธุรกิจชั่วคราว
เรือลำเล็ก
ครับ สักวันหนึ่งมันก็ต้องอับปางอยู่ดี แต่ก่อนจะถึงวันนั้น ก็ขอแค่กอบโกยผลประโยชน์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็พอแล้ว
น่าทึ่งนะที่คนเราพอได้อำนาจควบคุมจิตใจคนอื่นมาอยู่ในมือแล้ว สิ่งแรกที่คิดจะทำกลับเป็นการรีดไถเงิน ไม่ใช่การสร้างอะไรที่ดีขึ้นมา มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าแก่นแท้ขององค์กรนี้ไม่ใช่จิตวิญญาณ แต่เป็นความโลภล้วนๆ พอฟังทั้งหมดแล้วมันน่าสะพรึงกลัวมากนะคะ มันไม่ใช่แค่ลัทธิหลอกลวงทั่วไป แต่มันคือการสร้างระบบที่ควบคุมชีวิตและความตายของคนได้อย่างเบ็ดเสร็จ พอมีคนตายก็สามารถบิดเบือนเรื่องราวป้ายความผิดให้เหยื่อเพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเองต่อไปได้หน้าตาเฉย
มันเป็นวงจรที่สมบูรณ์แบบมาก
ใช่เลย และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในเรื่องนี้สำหรับฉันนะ ไม่ใช่แค่การตายของคุณนาคามี แต่คือคำถามที่ตามมา ถ้าพวกเขาสามารถสร้างสภาวะทางจิตใจที่บีบให้คนคนหนึ่งวิ่งทะลุกระจกเพื่อหนีจากความกลัวที่มองไม่เห็นได้สำเร็จ โดยที่ไม่ต้องแตะต้องตัวเหยื่อเลยแม้แต่น้อย อะไรจะหยุดพวกเขาไม่ให้ทำมันอีกครั้ง แล้วใครล่ะ ที่จะเป็นรายต่อไป